ในแมตช์แรกเราเล่นเนี่ยไม่ง่ายนะครับ เราวางแผนที่จะเล่นกับทีมอียิปต์มาเนี่ยในเซตแรกเนี่ยทำได้ยากมาก แล้วก็ รู้สึกว่านักกีฬาหลายคนก็ยังเก่งๆ แล้วก็ยังทำหลายสิ่งหลายอย่างไม่สำเร็จนะก็แต่ว่าสุดท้ายในช่วงกลางเซตแล้วก็ท้ายเซตเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นนะซึ่งก็ต้องขอชื่นชม แต่ว่าไอ้จุดบกพร่องที่มันยังติดค้างคาใจอยู่ มันก็เกิดขึ้นในเซตที่สอง ซึ่งเขาก็มีความตั้งใจมากเกินไปนะครับในเซตที่สองเนี่ยเล่นไม่ไม่อิสระในเรื่องของการทำ side out นี่ยังไม่เด็ดขาดนะมันมันไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้ แล้วก็การทำแรลลี่เราก็ไม่ค่อยสำเร็จเท่าที่เท่าที่ควร การทำ break point ของเราโดยเฉพาะการเสิร์ฟแล้วการสกัดกั้นการลุกรับตบและลุกกลับเนี่ยเราทำได้ไม่ค่อยดีในเซตที่สองเนี่ยมันก็เลยสะดุดไปประกอบกับนักกีฬาของเราบางคนก็มีอาการบาดเจ็บอย่างบุ๋มบิ๋มเนี่ยเขาก็เจ็บหัวไหล่ก็ก็ต้องขอบคุณทีมแพทย์ทีมกายภาพที่ให้การทรีทเมนต์รักษาอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็สามารถที่จะกลับมาเล่นได้ในเซตที่สามเซตที่สี่ซึ่งมันก็เป็นเกม ของเราแต่มันก็ยังไม่เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ สิ่งที่ยังไม่เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขในในวันพรุ่งนี้ครับเรามีเวลาพักครึ่งวันในช่วงบ่ายเราคงจะต้องเตรียมตัวที่ที่จะเจอกับสวีเดนต่อไปนะครับแล้วก็ในเกมที่ที่จะเตรียมเล่นกับสวีเดนเนี่ยเป็นเกมที่สำคัญมากสำหรับพวกเรา สิ่งที่เราเห็นในวันนี้สวีเดนเนี่ยเล่นดีมากนะครับแล้วก็ผู้เล่น key player ของเขาเนี่ยทำความสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะครับโดยเฉพาะหมายเลขสิบของทีมสวีเดนนะครับ เป็นตัว key player ที่ทำแต้มสูงมากในการตบเนี่ยมี power แล้วก็มีความรุนแรงมากรวมทั้งการเสิร์ฟของสวีเดนมีข้อดีอยู่สามอย่างซึ่งมันเป็น scoring skill ที่ดีในในการเล่นวอลเลย์บอลก็คือการเสิร์ฟนะมีการเสิร์ฟที่รุนแรงที่ดีนะครับการสกัดกั้นที่ใหญ่นะครับแล้วก็การลุกที่มีพละกำลังซึ่งตรงนี้เป็นข้อดีของทีมสวีเดนเราคงจะต้องมา ศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบเพื่อที่จะหาโอกาสในการที่จะ เก็บชัยชนะให้ได้นะครับในวันที่เล่นกับสวีเดน เดี๋ยวผมขอเช็คอาการหน่อยคุณบิ๋มเขาก็ เขาก็ฟื้นมาดีมากแล้วตอนนั้นก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วในการเล่นนะค่อนข้างจะดีมากมันมีบางจังหวะที่ใช้ไหล่มากบางลูกลูกบอลมันเปิดเปิดหัวไหล่มากซึ่งเขาก็กระชากไปมันก็เกิดการบาดเจ็บขึ้นตอนนี้เดี๋ยวขอขอเช็คอาการกับทีมแพทย์ก่อนนะครับผมก็หวังว่าเขาจะหายจากการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้เจ็บมากนะครับเราต้องรักษาส่วนนักกีฬาของเราบางคนก็ยังไม่ได้ลงเล่นมากแล้วก็ดูอยู่นะครับอย่างกัปตันเพียวเนี่ยครับเขาก็ พยายามที่จะ เล่นในเรื่องของฟอร์มของตัวเองให้ดีที่สุดนะเขาก็มีการบาดเจ็บของหัวเข่าอยู่นะครับ